You know. You know. You know. You know.
I, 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 I begin to. I, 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 I.
ครัวหน้าบ้าน by นิรันดร์สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีวันนี้เมนูเด็ดแน่นอนครับ อันเมนูนี้อาจจะเก่าๆหน่อยซ้ำๆหน่อยแต่ว่ามันเด็ดแน่นอนนะครับ เพราะว่าวันนี้เขาจะนี่เลย นี่ แกงฟักทองนะครับผม ที่ผมบอกว่ามันเด็ดหัวครับว่าเพราะอย่างฟักทองอันนี้มันเหมือนจะฟักทองเชียงใหม่นะครับ เป็นฟักทองมาจากแพร่นะครับ พอดีว่าอัน อ่าได้รับอ่าเปิ้ลเอามาฝากด้วยนะครับ จากแพร่นะ มันจะอร่อยมากใดเพราะว่าผมกับของแพร่ก็ไปกินตั้งแต่เนาะไปกินกับบ้านเฮานะ อ่าเดี๋ยวจะการจะแกงซะนี่เลยครับ อ่ากระดูกติดเนื้อหมูนะครับ ผม เขาจะแกงใส่นี่เลยนะครับ แล้วก็ใส่ใบโหระพาหอมๆนะครับ ผมอ่าแล้วก็รวมถึง สุดท้ายปิดฉากด้วยต้นหอมผักชีนะครับ อันนี้อร่อยแน่นอนนะครับ อันที่วางนี้ ชะอมอ่าไม่ต้องงงว่าไหมอย่างนะครับชะอมนี่เดี๋ยวผมจะมาต้มนะครับ เอามาต้มคือจริงๆอ่ะผู้อ่า เอฟ ซี มันงงหรอกครับ แต่คนไทยอ่ะมันงงแล้วช่างภาพมันงงว่าเอามาทำไมมันถามตั้งแต่แรงละ ครับ ก็ กู้กัน ครับ ก็จะกลายเป็นว่าจะทำน้ำพริกข่าแล้วก็ต้มชะอมนะครับ กินกู้กันนะครับ อ่า เรียบร้อยครับ ผมกับกำเดียวนะครับ ผมจะไปเคลียร์ตึงมดตึงเสี่ยงนะครับ ผมเดี๋ยวจะไปปอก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 อันนี้ก็โขลกน้ำพริกน้ำอย่างเรียบร้อยนะครับ พร้อมก่อนที่มันจะไปปรุงนะ จะมาโชว์ตรงหน้ากันว่าปอกมาแล้วเป็นกีบแล้วไอ้อย่างไอ้อย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะหั่นเป็นชิ้นเป็นตอนแล้ว แล้วเอามาโชว์กันก่อนที่เขาจะเข้าไปทำตรงในนะครับ ติดตามกันเลยครับ ครับผมประเด็นเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมด้วยความทุรักทุเรนะครับเพราะมันหลายอย่างเนาะอ่า นี่ครับผมเราก็ได้เตรียมฟักทองไว้แล้วนะครับนะครับ ฟักทองเราจะเตรียมเป็นสองอย่างนะครับ อย่างนี้ก็คือเราเราจะอบนะครับ อบน้ำตาลนะครับ อันนี้เราจะแกงใส่กระดูกหมูนี้นะฮะส่วนบางเมนูก็เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างเมนูตัวนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับ อันนี้ต้มชะอมนะครับ กับน้ำพริกข่าผมก็ทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ตะวานะครับไอ้วะ ทอดปลาเค็มทรงเครื่องนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าตอนนี้น้ำพริกอ่ามาดูน้ำพริกกับโคกเองอย่างเองเรียบร้อยหมดแล้วนะครับอ่า เหลือแต่ วิธีการทำเท่านั้นเองนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะไปทำข้างหลังบ้านนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำหลายอย่างเนาะก่อนทำเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาจัดโต๊ะแล้วเรามานั่งจิ้มกันเลยนะครับ เพื่อมาเป็นการเสียเวลาเนาะถ้าไปถ้าอ่า ถ้าไปดูผมทำข้างในเดี๋ยวจะยาวนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้มีเวลาอ่าอู้กันตัวนะครับอาจจะได้มีเวลาอู้กับ เอฟ ซี ทุกคนตัวนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวตั้งโต๊ะกินกันเลยครับ เดี๋ยวผมไปจัดการข้างหลังนะครับ ครับผม <laughs> แล้ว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 นะครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนูของเราครับมันก็หลากหลายนะครับ เพราะว่าเมนูฟักทองลูกใหญ่ๆอันนึงนะครับ เอามา เอามาเชาะแล้วก็เอามานั่นเนาะโอ้ใช่ป่ะหิวข้าวกะ
อืม
เอาข้าวเหนียวมาเลยมะ
แล้วมันเดือดแล้ว
อ้าวแกมันดึกแล้วนะครับ ก็ตอนนี้กี่โมงโอ้เก้าโมงเกินนะครับเขาเริ่มทำกันตั้งแต่ทุ่มป่ายนะครับ
เก้าโมงครึ่งแล้ว
เออเน็ตเน็ตเน็ตเดี๋ยวฟังตื้อ <laughs> ฟังกี่เตื้ออ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำเมนูกันก่อนนะครับ
โอ้มันใจเย็น
เอ่อเอาไปใส่ท่านก่อนมันร้อนก่อน มันมีน้ำก่อนเนี่ยเข้าในท่านอ่ะเพราะว่าในกระติกมันมีน้ำนะ เอาไปใส่ท่าน
นะ
อ่ะโอเคมา มาแนะนำเมนูกันก่อนครับผม เมนูแรกเอ้า อืม นี่ช่างภาพไปแนะนำแนะนำแนะนำหน่อย
แม่ช่างภาพหิวข้าวแล้ว
ไปแนะนำเมนูก่อน แป๊บหนึ่ง
เมน
เร็วๆ
ู
เอา <laughs> เอาไปให้ เอฟซีดูหน่อย
อ๋อ อืม
เออนั่งมืนอยู่ฮะเอาเนี่ยเมนูนี้เลยอันนี้เมนูตบท้ายนะ ฟักทองอะไรอย่าง
ฟักทอง นึ่งเหรอ
ฟักทอง เอ่อเปิ้นฮ้องว่าโอ๊ฟักทองนะครับใส่น้ำตาลนะครับแต่ถ้าใส่กะทิจะอร่อยมากนะครับ อ่ะเอาเมนูหนึ่ง
แกงฟักทอง
แกงฟักทองนะครับ
แกง
อ่ะ
ใส่กระดูกหมู
อ่าอันนี้ ต้มผักละ
ต้มผักละหรือคนไทยเรียกชะอม
ชะอม อ่าโอเคกับน้ำพริกข่า
น้ำพริกข่าตำเองค่ะสดสด
ตำเอง อ่าโอเค อ่าพอละ แล้วก็ตึงหมอนนี่เดี๋ยวขึ้นตังบนขึ้นนะครับขอสมาภัยด้วยนะครับเพราะว่าช่างภาพเป็นหิวข้าวอย่างเปิ้นว่านะ จะกุ้ยอย่างเดียวนะ อันนี้ของเก่าครับแต่ว่าอันเป็นของว่าอย่างก็อัน
ปลาทูทรงเครื่อง
เออปลาทูทรงเครื่องเนี่ย
กินได้หลายวัน
แกชอบกิน ครับอันนี้ไว้นี่เนาะ
สี่ตัววันรอบมันเยอะ
สี่ตัวครับตัวใหญ่เนาะก็กินแค่วันละตัวนะครับแต่ว่าพวกนี้มันหลายๆวันมันก็ล้ำครับมันเหมือนกันมักมุมไว้นะอ่าโอเค มา กินน้ำมะตูมอ่ะ
อืมข้าวแกงหวาน
อี
หวาน แต่มันไม่ค่อยแน่นนะแต่มันหวานอยู่ทานอยู่
เอาต้มต้มนานหรือเปล่าไปต้มนานนะ
อืมถ้ามันแน่นมันเป็นทั้งอย่างข้าวแก้วอ่ะ
อืม ชิมหน่อย ต้มใส่อันกระดูกหมู โอ้เยี่ยมไก่อ่ะ โอ้
อร่อย
รสชาตินี้ ไปมีที่ไหน ทำได้นอกจากครัวหน้าบ้านByนิรันดร์เนี่ย <laughs> อืม
ตัวนี้ก่อน
มาแต่แต่เนาะ
มันได้กินเมื่อแล้วแบบตัว
อ่ะ โอ้ ไอ้ต้มมัน ผักล้านี่ก็ต้องมี มีข่านะครับแล้วก็มีหัวหอมใหญ่เพื่อเพื่ออันดับกลิ่นของ ผักชะอมหรือว่าผักล้านะครับ อืม เมนูพวกนี้มันก็แบบว่า คือจริงๆแล้วมันก็ มันทำเมินอ่ะ เพราะอันนี้ก็รอแล้วก็อันนี้สำคัญมากเลย เพราะต้มให้มันเปื่อยแล้วก็
อบ
อบฟักทองแล้วก็คือจริงๆเนี่ยถ้ามีกะทิราดน้อยนึงก็เหมือนโอ้สุดยอดนะแล้วผมอบพร้อมพร้อมเปลือกข้างนอกเลยนะครับ โอ้เยี่ยม ลำกินน้ำมะตูมก่อน
มันจะเข้ากัน
<laughs> เข้าก็กินรอบดึกอะครับวันนี้เลิกกันไม่ก็ มาทำในส่วน กับข้าว อัน ให้ เอฟ ซี ดูกันนะครับ นี่ไว้นี่ก่อนแม่
<laughs> เงาไม่ได้ยอม
เหมือนมะนาวหมดละ
อืม
เพราะว่ามะนาวนี่เอาใส่อันนี้เพียงนี้นะ น้ำพริกข่าใส่น้ำพริกข่าอืม
พูดเรียกการระบาด
เข้าสักคำ โอ้ เนี่ยเนี่ยนี่เข้าในไว้เนี่ย
อร่อย
อันไหนอร่อยเพื่อให้กินน้ำพริกข่าเนี่ย
น้ำพริกขาเนี่ยอันที่จริง กับเห็ดนางฟ้าก็เปิงเนาะ
โอ้มันกลับได้หลายเฮ็ด
เห็ดนางฟ้าหนึ่งน่ะ
เฮ็ดปลาเฮ็ดหนึ่งเฮ็ด โอ้สบายเฮ็ดอ่ะ อืม นี่กินก็มันพารากับดำ เพื่อนๆมาชิมด้วยกันครับ <laughs> วันนี้ให้น้ำน้ำมาตูไปหน่อย ตาหวานเนี่ยครับเนี่ย เริ่มเริ่มทุกคนนั่นนะตาหวานนะครับขอบคุณมากครับสำหรับคนที่มาติดตามแล้วก็ของ อ่า ทั้งใหม่ทั้งเก่านะครับ อืม ลูกหลานหนึ่งสอง
กระดูกหมูไข่แป้งเนาะมีจีนตัวนี้
สบาท
ถุงซาบะ
ซื้อมาสามบาทสามถุงหกสิบบาท
อืม เพราะว่ามันมีจีนติดไง
ครับ เพราะแบบบักฟักนี่ก็คือเป็นของฝากเหีย ได้มาจากของฝากโอ้นี่
ของฝากเมืองแปะ
นะ วันนี้ก่อนเหรอ
วันนี้ซื้อเข้ามาสิบห้าบาทจ้ะแต่ว่าสิบบาทเข้าวิน
ไม่ ไม่ได้กินกัน
เผื่อไปซื้อมันปิดแล้ววันนี้ต้องซื้อเผื่อไว้
คือว่าจะบอกว่าข้าวแถวนี้มันถูกนะ ถูกครับเพราะว่ากิโลหนึ่งสามบาทเองอะ เข้าไปหน่อยสี่สิบบาทนะ เบอร์เบอร์เงินทอนกี่บาทหรอ ครับแปด
สามห้า สามสิบ
ไม่เปลี่ยนครับแปด
ข้าวแก้วนี่หวานหวานค่ะ
อัน ลำทุกเมนูเนาะ
อร่อย
อันนี้ถ้าเป็นว่าถ้าเอากะทิมันราดๆเนี่ยโอ้สุดยอดแล้วก็เปลือกมันเนี่ยจะอ่อนเลยนะที่แข็งๆกลายเป็นอ่อนเลยนะ คือว่าไอ้ฟักทองเนี่ยครับเวลาเรามาทำอะครับ ถ้าเราไป ต้มแล้วก็ไป ต้มแล้วก็พอมันสุกแล้วเนี่ยเอาน้ำมันทิ้ง แล้วก็พอเหลือน้ำคลุกคลิกปุ๊บเอาน้ำตาลไปราดๆเป็นของว่าอบเนาะอบฟักแก้วเนาะ อบฟักทองนะครับ มันจะมีรสหวาน อันนี้มันจะเป็นบ้านเปิ้ลคือรสหวานนะแต่ถ้าว่าเป็นคนรุ่นใหม่ อบประมาณนี้แล้วก็เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็ที่มันราด โอ้จะได้ทั้งหวานทั้งมันเลยเหมือนเหมือนกินของหวานสักอย่างเลย สมัยก่อนนี่กินกับน้ำพริกนะครับเนี่ย วันนี้ก็ไปเจอใน YouTube ของไข่คนหนึ่งหัวทำฟักทองเนี่ย เยี่ยมเลย เยี่ยมที่เรา ฟักทองมันเป็นฟักทองหวานไงเอาเอาเมล็ดไปตากแดดละ พอดีผมเอาเมล็ดไปตากแดดไว้ละเพราะว่า เดี๋ยวผมจะไปปลูกบ้านนอกนะครับเนาะเผื่อพลิกไปบ้านเอาไปให้พ่อให้แม่ปลูก เพราะว่าอันนี้พันธุ์เปิ้ลได้มาจากแป้เนาะ เปิ้ลก็มาฝากเราก็ ไปขยายพันธุ์นะครับ ดู เรามา
หวานกระลมกระหล่อม
อืมหวานกลมกล่อม ขอจิ้มน้ำพาราหน่อย อืม อืม อันนี้จิ้มดีนะ
อืมเห็นไหม
เอ้า ที่ไหนเนี่ย อืม กินข้าวหลามเนาะ
กิน นักคุณเอาคุณเอาค่ะบอก
กินข้าวหลามกินข้าวหลาม น้ำหนักจะเกินกันละ
<laughs> น้ำหนักขึ้นเอาขึ้นเอาเนี่ย
เดี๋ยวจะได้ จะมีโอกาสได้ไปแอวตั้งนอกก่อนนะครับ เพราะช่วงนี้โควิดมันแรงนะ
เจียงใหม่กับเพิ่มมาละ
แม่น แต่ว่าถ้าเราได้ไปบ้านจริงๆดาวก็ไม่ได้มีปัญหาหรอกก็รอโอกาสนะครับรอโอกาสว่า ก็รอโอกาสกันนะครับเพราะว่า มันมีหลายเรื่องนะ หลายเรื่องเรื่องของการของงานที่เขาต้องทำตัวแล้วก็ เอ่อ มันต้องตรงกันการงานต้องตรงกันตัวแล้วก็เห็นอย่างหนึ่งก็คือว่าการที่ไปมันก็ต้องไปดู เพื่อนเขาว่าดูอะไรดูบรรยากาศดูความพร้อมของที่นู่นตัวเองเพราะว่าเพื่อนก็ควบคุมอยู่ แถวแถวยิ่งบ้านนอกยิ่งควบคุมนะ
และที่สำคัญ
ครับ
ความพร้อมในกระเป๋าของตัวเอง
อืม <laughs> ความพร้อมในกระเป๋า จะบอกว่าแถวบ้านนอกเนี่ย เพื่อนควบคุมดีมากๆเลยนะ เวลาเขาไปอ่ะ แบบว่าวันนั้นจำได้ว่าที่เขาไปอ่ะ ลาบยี่เนี่ยมันตั้งกินเลย ไล่เขาปีกละ บอกว่ามือเข้าบ้าน ก็เป็นโซนที่ดีนะครับสำหรับตรงนั้นนะ โอ้
จีน้อยเดียวนะบะทูเต็มอะเนาะ
เอ เอ ล้ำว่ะ
ลำ
อ่ะโอเค เดี๋ยวขอไปคลิปก่อนได้ก่อน
ได้
อ่ะ เพราะว่า ไปคลิปก่อนเดี๋ยวมันจะยาวนะครับเพราะว่าการทำคลิปนี่เขาผมเริ่มตั้งแต่ ทุ่มไปน้อยๆนะครับ ยาวเลย เพราะว่าการทำมันลำบากนะไม่ใช่ลำบากหรอกแต่ว่า เงื่อนไขในการทำมันเยอะนะ ลิ้นก็จะพันกันแล้วเนี่ย น้ำมะตูมก็เยอะนะครับ ใครที่อัน เป็นสายนี่ก็จะหู้กันอยู่นะครับนะ ขอบคุณมากครับสำหรับเพื่อนๆนะครับสำหรับ ทุกคนนะครับที่ยังติดตามกันอยู่นะครับหรือว่า เอฟ ซี ใหม่นะครับ ก็ติดตามมาก็ดีใจครับแล้วก็ แล้วก็ เอาก็ว่าไปนะครับก็ติดตามกันต่อไปนะครับแล้วก็คือจะบอกว่า ทุกคอมเมนต์ทุกไลค์มีคุณค่าสำหรับผมนะครับ น้ำมาตุ้มเนี่ยวันนี้ถ้าอยากเต็มที่เนาะ <laughs> ขอสมาให้ตัวเองครับวันนี้นะเอ้า วันนี้ ก็ขอให้ช่วย กดไลค์กดแชร์ คลิปนี้หน่อยนะครับเพราะว่าคลิปนี้มันเป็นคลิปที่ว่า โอ้ยทำก่อนแนนเนาะ น้ำมาตูมกันนักเนาะมันก็ กึ่มเยอะนะ ครับโอเค สำหรับวันนี้ <laughs> เอาช่างภาพเป็นเลงจะกดอยู่ สวัสดีครับแล้วก็ขอให้ทุกคน มีความสุขกันทุกคนครับบ๊ายบายครับ